กินข้าวกับใครอร่อยที่สุด
กับหนูไงครับ พาหนูมาเลี้ยงไงวันเนี้ย นี่ถูกลอตเตอรี่
<laughs> พี่ต้องบอกคนดูด้วยเหรอ
ก็เลยพามาเลี้ยง
บ๊ายบาย ขอบคุณนะที่มาส่ง
บ๊ายบาย
แหมพรุ่งนี้ก็เจอกันทำเป็นโถเอ้ย
โอ้โห
แหมพรุ่งนี้ก็เจอกันทำเป็นโถเอ้ย
โอ้โห
ของตกเลย
บายบาย ทักก่อน เฮ้ย
เย่เจอกันพรุ่งนี้นะ
เจอกันพรุ่งนี้ครับ บายบาย
ไปได้แล้วขับรถดีๆ
ฝันดีนะ โห ขอบคุณนะครับ ผู้จัดการส่วนตัว อือหือ
หิวมากเลย
มีคนมานั่งรอทำงาน โอ้โห มีแล้วก็หิวข้าว น่ารักจริงๆ ผู้จัดการส่วนตัวต้องจ้างแล้วแหละ โอ้วันนี้มีคนขับรถให้ด้วยครับ แปลกแต่จริง สิ่งนี้ไม่น่าจะเกิดขึ้นกับฉัน มันเป็นรักที่กระทันหันไป แต่จะมองยังไงเธอก็ใช่ คนเดียวที่ฉันรอแปลกแต่จริง บอกฉันสิว่าทุกอย่างไม่ใช่ฝัน บอกใครนะ
บอกพี่ตรง
โอ้ มีคนขับรถให้นั่งด้วย ชื่ออะไร ใจข้างในก็ยอมแพ้